สวัสดีค่ะ เค้กมาแล้ว เจ้าสัน เจ้าสัน วันนี้จะมาคุยวันนี้จะมาคุยในหัวข้อที่ว่า ทำเลทำเลดีดูอย่างไรนะคะ เดี๋ยวมาคุยกัน วันนี้มาสั้นๆแป๊บเดียวค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ชวนเพื่อนๆก่อนนะคะ ฟังเพลงก่อนนะคะ มาแล้วจ้ะ วันนี้จะมาคุยในหัวข้อที่ว่า ทำเลดีดูอย่างไรนะคะสำหรับอ่า สำหรับอ่าคนที่เพิ่งเริ่มต้นใหม่นะคะแบบว่า เอ๊ะเราเรายังไม่ได้ เรายังไม่ได้มีที่ไม่ได้ขึ้นโครงการยังไม่ทำอะไรเลยเนี่ย อันดับแรกอ่ะ เราต้องทำอะไรก่อนนะคะ ก็ ถ้ายังไม่ได้ทำอะไรเลยสักอย่างเลยนะคะ ก็อยากให้ ลองวิ่งดูที่ดู วิ่งดูที่ดูก่อนนะคะ ก็คือ ให้หาที่ดินก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรา ค่อยมาคำนวณว่าเราจะทำอะไรต่อไปยังไงยังไงใช่ไหมคะ แต่ว่าวันนี้ เราจะมาคุยในเรื่องของ ที่ดินทำเลดีดูอย่างไรนะคะ มาดูข้อแรกกันเลยดีกว่านะคะ ข้อแรกก็คือถ้าเราต้องการที่จะสร้าง หมู่บ้านจัดสรรแล้วเราก็ยังเป็นมือใหม่นะคะ เรายังเป็นคนเริ่มต้นนะคะ แนะนำให้ ไปเลือกพื้นที่บริเวณที่เขามีหมู่บ้าน บริเวณที่เขามีบ้านจัดสรรอยู่แล้วนะคะอาจจะเป็น อาจจะเป็นที่เขามี โครงการดังๆไปตั้งอยู่แล้วนะคะ ให้ห่างจากโครงการนั้นๆได้นะคะ ตั้งแต่ ห้าร้อยเมตรนะถึงหนึ่ง ถึงหนึ่งกิโลนะคะ รัศมีประมาณเนี้ยนะคะ จริงๆแล้วมันมากกว่านี้แหละแต่ว่าถ้าเอาทำเลดีจริงใช่ไหมก็ห้าร้อยเมตรถึงหนึ่งกิโลนะรัศมีประมาณนี้ถือว่าโอเคเลยนะใช้ได้เลยถือว่าทำเลดีถือว่าทำเลดีเพราะอะไรคะเพราะว่า โครงการใหญ่ๆ ก่อนที่เขาจะ มาตั้งตรงนั้นตรงนี้เนี่ย เขาจะจ้างแผนก survey สำรวจเส้นทางว่าตกลงแล้วพื้นที่ตรงนี้มันเหมาะสมต่อการอยู่อาศัยหรือไม่มีทางลาดทางสะดวกอะไรอะไรยังไงไหมนะคะ ในฐานะที่เราเป็นมือใหม่เราก็อาศัยโครงการใหญ่ๆไปเลยเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าโครงการใหญ่เขาได้สำรวจ survey เรียบร้อยแล้วว่าตรงนี้เหมาะที่จะสร้างบ้าน จัดสรรเหมาะที่จะขึ้นโครงการ เราก็เพียงแต่ ไปอยู่ใกล้ๆเขานะเราก็สามารถที่จะขึ้นโครงการได้แล้วนะ วิธีนี้เป็นการดูทำเลที่ง่ายมากแล้วก็ได้พื้นที่สวยสุดๆนะ ที่สำคัญก็คือเราไม่ต้อง survey ไม่ต้องสำรวจไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ เพราะว่าเรา เพียงแต่ อาศัยดูโครงการข้างเคียงนะคะที่เขามีแบรนด์มีชื่อเสียงอยู่แล้วเพราะว่าโครงการแบบนี้เขาจะจ้างหน่วยงานที่มา survey ค่อนข้างรอบคอบแล้วก็ใช้เงินเยอะทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเราสร้างตรงนี้รับรองว่าพื้นที่ตรงนี้ถือว่าเป็นทำเลดีทำเลทองเลยทีเดียวนะคะ ต่อไปเป็นข้อสองดีกว่าค่ะ ข้อสองนะคะนอกจากนอกจากข้อหนึ่งแล้วเนี่ย พื้นที่แบบไหนอีกที่ยังถือว่าเป็นพื้นที่ดีนะที่ยังถือว่าเป็นทำเลดีนะคะ ก็ถ้าหากว่าเราไม่ต้องการที่จะ ไปแข่งขันอะไรกับเพื่อนฝูงมากมายนะคะหรือว่าไม่ไม่ ไม่ต้องการที่จะอยู่ใกล้กับโครงการใหญ่ๆเราต้องการที่จะ หาพื้นที่ หา หน้าน้ำของเราเองนะคะ เราก็สามารถเลือกได้ตามนี้นะคะก็คือเลือกริมถนนนะคะ เลือกริมถนนสาธารณะนะคะ คือยังไงคะ ก็เอาเป็นถนนที่รถวิ่งผ่านนะคะถนน ถนนหลวงนะคะหรือว่าจะถัดมาจากถนนหลวงเป็นถนนอะไรคะ เขาเรียกว่าถนนอะไรถนนอบตก็ได้นะคะ เขาเรียกว่าอะไร ทางหลวงชนบทก็ได้ก็คือเป็นถนนที่ มีรถสัญจรวิ่งผ่านไปผ่านมาค่อนข้างเยอะ หรือว่าอาจจะไม่เยอะก็ได้แต่ว่าก็วิ่งตลอดนะคะไม่ใช่ว่า นานๆจะวิ่งทีเงียบเหงาอย่างนี้อ่าก็อาจจะยังไม่เหมาะสำหรับที่จะทำที่อยู่อาศัยเพราะว่าลูกค้าที่มาซื้อเขาอาจจะไม่กล้าอยู่ก็ได้นะคะ ยกเว้นเป็นบ้านสวนนะใช่ไหมคะ ก็ข้อสองผ่านไปแล้วนะคะก็คือเดี๋ยวทบทวนอีกทีนะเมื่อกี้ก็คือเลือกพื้นที่ตำแหน่งที่ใกล้โครงการหรือหมู่บ้านที่เขามีอยู่แล้วนะคะโดยเว้นระยะห่างออกมาสักห้าร้อยถึงห้าร้อยเมตรถึงหนึ่งกิโลนะคะละแวกนี้ถือว่าทำเลสวยใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็ข้อสองเมื่อกี้ที่บอกที่ผ่านไปแล้วนะคะก็คือว่าจะต้องเลือกพื้นที่ติดถนนริมถนน อ่าไม่ใช่ติดทางสาธารณะนะแต่เป็นติดถนนริมถนนถนนนั่นแหละถนนนั้นหมายความว่าต้องเป็นถนนที่รถสัญจรไปมาวิ่งผ่าน อยู่เสมอนะคะอาจจะไม่ได้วิ่งตลอดไม่ได้ชุกชุมอะไรแต่ว่าก็ ถือว่าวิ่งผ่าน วิ่งผ่านเป็นระยะระยะหรือว่ามีการสัญจรที่ค่อนข้างบ่อยนะคะก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะไม่ใช่ว่าไป นั่งดูแปดชั่วโมงวันหนึ่งมีรถวิ่งคันเดียวอันนี้ก็ถือว่าอาจจะยังเปลี่ยวเกินไปหน่อยนะคะ เมื่อกี้ผ่านไปสองข้อแล้วนะคะข้อสุดท้ายนะคะ ข้อสุดท้ายก็คือเวลาที่เราไปดูที่ดินเนี่ยนะคะเวลาที่เราไปดูที่ดินอ่ะเราเข้าไปในพื้นที่หรือว่าเจรจาต่อรองกับเจ้าของที่ดินเนี่ย เราจะได้เราต้อง ลงไปดูที่นั้นๆเองนะคะเราจะได้ความรู้สึกนะสังเกตหัวใจเราให้ดีนะหากว่าลงไปในพื้นที่นี้แล้วรู้สึกว่าเอ้ยรู้สึกชอบรู้สึกว่าสบายใจรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนที่เราเลยหรือว่าเฮ้ยนี่แหละที่เราที่นี่ขายดีแน่นอนอย่างนี้นะถือว่าที่ตรงนั้นทำเลดีนะคะไม่ต้องสนใจ อ่า ที่เค้กบอกมาเมื่อสักครู่นี้ไม่ต้องสนใจเลย ถ้าหากว่าคุณไปเหยียบที่ไหนแล้วรู้สึกว่าที่นี่ดีที่นี่เจ๋งที่นี่โอเค รู้สึกสบายใจชอบใจนะคะ ที่นั่นเป็นของคุณ ขึ้นโครงการที่นั่นไปเลยนะคะ แปลว่าถ้าคุณทำอะไรตรงนั้นเนี่ย ตรงนั้นจะเป็นที่ทำเลทองสำหรับทำมาหากินของคุณเลยนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้า เลือกตามข้อหนึ่งข้อสองไม่ได้ ก็ไม่ต้องสนใจนะคะ มาดูข้อสามเลย ก็เลือกเอาที่เราชอบนะคะ แล้วก็เข้าไปดูที่โครงการ ให้เข้าไปดู ตรงที่ดินจริง ไปที่ที่ดินจริงเลยว่า เรารู้สึกยังไงกับที่แปลงนี้นะคะ ถ้าเรารู้สึกดีก็โอเค แปลว่าที่ตรงนี้เป็นที่ที่เหมาะสำหรับที่เราจะมาทำมาหากิน แต่ถ้าเรารู้สึกว่าไม่ดีเลย อ่าก็ยังเห็นลมอ่ะพัดโชยอยู่เลยนะคะ แต่ว่าพอเข้าไปตรงนั้นลมนิ่งสนิทแล้วก็รู้สึกว่าร้อนมาก อย่างนี้ถือว่าไม่โอเคนะคะ อันนี้ถือว่าไม่ผ่านนะคะ แต่ถ้าหากว่าเข้าไปรู้สึกว่าอุ๊ยลมเย็นสบาย เข้าไปรู้สึกปลอดโปร่งโล่งเบา รู้สึกชอบจังเลย อันนี้ให้ซื้อไว้เลยนะคะ ที่นี้ถือว่าใช้ได้ทีเดียวนะคะ ก็ฝากกันไว้แค่นี้แหละค่ะ สำหรับวันนี้ก็มาสั้นๆเนอะ เพราะว่ามาดึกแล้วนะคะใครสนใจหมู่บ้านโครงการของเรานะคะ หลังนี้นะคะ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ หมู่บ้าน ดิฟเฟอเรนซ์ นะคะ ราคาเพียง หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท ตั้งบน ตั้งอยู่บนเนื้อที่สูงสุดถึง สูงสุดถึงหนึ่งไร่นะคะ ไม่รู้ว่า <laughs> จะรีบพูดไปไหนนะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ งั้นวันนี้ก็ลากันไปก่อนแล้วนะคะ รักนะคะ บ๊ายบาย